สนับสนุนรายการโดย GPX Dare to Challenge
พาชีวิตไปอีก step กับ GPX DC3
สวัสดีครับพบกับรายการ GreatBiker Talk นะครับ ขอบคุณทาง GPX Dare to Challenge ผู้ให้การสนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการครับ ใหม่ล่าสุด GPX DC3 อัปเกรดไปกับการขับขี่ด้วยเครื่องยนต์ GPX Hyper I ขนาด 278.2 cc 1 สูบ 4 จังหวะ ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำ พร้อมอัปเกรดสู่การเดินทางครั้งใหม่ไปกับดีไซน์ที่โดดเด่นมีเอกลักษณ์ในแบบของคุณ รุ่น Standard จะมีราคาพิเศษอยู่ที่เพียง 94,800 บาท และรุ่นสปอร์ตที่มาพร้อมกับฟังก์ชัน Traction Control System และก็โช้คอัพหลังจากแบรนด์ YSS จะมีราคาพิเศษอยู่ที่เพียง 99,800 บาทเท่านั้นครับ เอาละครับ วันนี้เรามาดูหัวข้อที่จะมา talk กันนะครับ มีกระแสข่าวลือที่น่าสนใจเลยทีเดียวกับความเป็นไปได้ของ New Suzuki Burgman 150 ว่าที่รถมอเตอร์ไซค์แบบพรีเมียมสกูตเตอร์รุ่นใหม่ ว่าอาจจะกำลังถูกพัฒนาและจะมีการเปิดตัวกันในช่วงหลังจากนี้นะครับ โดยที่ตัวรถรุ่นนี้นั้นจะเป็นการแข่งขันในตลาดกับ 2 คู่แข่งตัวฉกาจอย่าง PCX และ NMAX นั่นเองครับ พื้นฐานของตัวรถ New Suzuki Burgman 150 นะครับ ได้มีการวิเคราะห์ไว้ว่ามันจะมาจากรถของทางแบรนด์หาวจื้อในรุ่น USR 150 ที่ทำตลาดอยู่ในประเทศจีนตอนนี้ เพราะว่าทาง Suzuki และหาวจื้อนั้น ถือว่าเป็นพันธมิตรที่ทำการพัฒนาและผลิตรถมอเตอร์ไซค์ร่วมกันอย่างใกล้ชิดนั่นเอง ยกตัวอย่างในรุ่น Suzuki Inazuma นะครับ 250 ที่มีการส่งออกไปขายยังต่างประเทศด้วย ถ้าเราจะพิจารณาถึงรูปลักษณ์งานออกแบบของหาวจื้อ USR 150 แล้ว ก็ถือว่าตัวรถนั้นจะมาพร้อมกับความเรียบหรูและมีความลงตัวเลยทีเดียว ตามแนวทางของรถพรีเมียมสกูตเตอร์สมัยใหม่ ที่มาพร้อมกับฟีเจอร์อย่างระบบไฟ LED รอบคัน พร้อมกับไฟ DRL นะครับ ระบบ Start and Stop System สำหรับการดับและติดเครื่องยนต์อัตโนมัติเพื่อการประหยัดน้ำมันครับ ดิสเบรกหน้าหลังพร้อมระบบเบรก ABS ระบบกุญแจแบบรีโมทครับ ซึ่งถือว่ามันพร้อมที่จะแข่งขันกับคู่แข่งในท้องตลาดได้อย่างเหมาะสมเลยทีเดียว ส่วนทางสเปคเครื่องยนต์นะครับ คาดว่าจะมาในพิกัด 149 cc 1 สูบ Single Overhead Camshaft 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำครับ ให้แรงม้าสูงสุด 14.4 PS ที่ 8,500 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 14.2 นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบต่อนาที หน้าจอแสดงผลเป็นแบบดิจิตอลนะครับ แฟนๆ ของทางค่ายซูซูกิที่รอรถสกูตเตอร์ในคลาสนี้ก็ถือว่าพอมีลุ้นกันแล้วครับ หากมีความคืบหน้าทางเราจะมาอัปเดตให้ทราบกันโดยเร็ว ขอบคุณทาง GPX Dare to Challenge ผู้ให้การสนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการครับ และพบกับรายการ GreatBiker Talk กันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย GPX Dare to Challenge.